สวัสดีครับ วันนี้มดจะมาทำการทดลอง ผักกาดดูดสี คืออันนี้เนี่ย วิธีใช้ก็จะต้องมีผักกาดกี่หัวก็ได้ แต่เราจะต้องเอาแก้วพลาสติกตามตามผักกาดที่มีอยู่ แล้วก็สีผสมอาหาร มดมีอยู่เยอะเลยแหละ แต่มันจะเลือกใช้แค่สองสีผมมันมีผักกาดสองหัว มันจะใช้เป็นสีส้มแล้วก็สีน้ำตาลเกะ แล้วก็ ทีนี้ ก็ต้องใช้น้ำเพื่อให้มันดูดขึ้นไปด้วย
มันจะจมรอไว้
เดี๋ยวมันจะใช้
ดูดนิดเดียวนิดเดี๋ยวเอาเนี่ยพอ
เดี๋ยวจะต้องใช้ แต่เดี๋ยวเอาผักกาดออกไปก่อนนะ นะโอเค ทีนี้ เราจะต้องใช้แก้วพลาสติกตาม
พอแล้ว
ตามที่ผักกาดเรามี เช่นเมื่อมีผักกาดอยู่สองหัว มันก็ต้องใช้แก้วพลาสติกสองแก้ว
แค่ประมาณนี้ก็พออ่ะ
แล้วก็ใส่นะ
วางไว้ตรงนี้ก่อน
แล้วก็อีกอันหนึ่งสีน้ำตาลแก่ น้ำตาลแก่อ๋อนี่ไงสีน้ำตาลแก่
ตรงนี้เลย
สีน้ำตาลแก่
เอาเอาเอามา
โอเคเดี๋ยวดูใส่ลิงก์ เมื่อกี้สีส้มดูใส่ลิงก์ไปเรียบร้อยละ
อุ้ยอุ้ย
โอเค เอาแก้วออกก่อน
โอเค เล่นเลย
หกมาเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับหกก็ใช้กระดาษทิชชู่รองก็ได้ แต่ว่าปัญหาคือหลังจากนี้เนี่ยสิ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอา ผักกาดมาวาง
ล้างมือก่อนหนูมันเลอะ
แต่อันนี้มันเป็นผักกาดที่พอเราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ดูนะครับ พอเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะ
เอามันบนเลยมือใหญ่แตะ
ไปล้างมือไปล้างมือ
มันจะตกลงไปสิ เพราะว่าถ้ามาใส่น้ำมันจะไม่ได้เลย มันก็เลยต้องหาตัวรอง ที่ทำให้มันไม่ได้ตกลงไปตอนที่ใส่น้ำ
มาเดี๋ยวป้าทำให้มันไม่นี่ก่อน
โอเค สีเยอะหกเลอะมาก โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวเสร็จยังล่ะเหมือป่ะมา
เอองั้นเดี๋ยวโมจะเริ่มการทดลองเลยนะ ขั้นแรก เราจะต้องเอาผักกาด เนี่ยไปใส่ไว้ในแก้วพลาสติก แต่ว่าถ้าใครผักกาดมันตกลงไปในแก้วหาอะไรรองได้ค่ะ อย่างเช่นของเมิร์ฟเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันมันเลยต้องใช้อันนี้เป็นตัวรองแทน
เนี่ยเย็ดไปเลยว้าว
แต่ว่าที่จะดูดน้ำยังไงโมว่าน่าจะต้องเจาะรูตรงกลาง
อ่ะไปเจาะรูอ่ะ
เจาะโดยใช้กรรไกรเลยเหรอ โอเค เจาะได้เรียบร้อยละ
โอ้
ทีนี้ก็ผักกาดรองไว้ นี่เป็นผักกาดอันที่หนึ่งที่มันใส่ลงไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวก่อนสิ เราจะต้องใส่น้ำก่อนไหม โอเค วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเอาเอาออกก่อนนะ เราจะต้องใส่น้ำแล้วก็ใส่สีผสมอาหารก่อน
อืม
มุกจะเลือกเอาสีส้มอยู่แก้วไหน สีม่วงอยู่แก้วไหน
เออมุกขอเอาเป็นสีส้มอยู่อยู่แก้วใบที่หนึ่งแล้วสีม่วงอยู่
เดี๋ยวก็จะเขียน เดี๋ยวก็เขียนให้
สีสีน้ำตาลแก่อยู่อยู่ใบที่สองสีส้มอยู่ใบที่หนึ่ง
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวมดจะเขียนนะ ว่าอันนี้
อันนั้นอ่อนนะกก่อนอันนั้นอ่อน
ส้ม อันนี้ต้องใช้สีส้ม นี้ส้ม อันนี้ม่วง
One two three four
ซุป
โอ้โหโห
นี่มาเขียนกำกับไว้แล้ว
โห
จะมันจะใช้ สีส้มหรือสีม่วง
คณิต ศาสตร์บทที่สา
มันจะใช้สีส้มกับสีม่วง
ม
โอเคเราจะได้แยกออก
คณิตศาสตร์บทที่สาม
โอเค
คณิตศาสตร์บทที่สามเยอะเยอะ
คราวนี้ เดี๋ยวต้องใส่น้ำก่อน เอา โอเค ใส่น้ำนะ
เอาเขาไปใส่มาสิ
โอเค ใส่ลงไปเลยนะ
ใส่ลงไปใส่ลงไปประมาณนี้
เยอะเลยเพราะว่ามันต้องท่วมเลย
ท่วมเลยเหรอ
อืม อีกอีกอีก
อีกเหรอ
นี่ละ
โอเค
หกนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร การทดลองนี้เลอะได้ อันนี้เป็นของสีส้มนะ สีส้ม เดี๋ยวจะใส่ใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วนะ
หวานถูบีบโอ้โห
สีส้มออกมาแล้วครับ
เอาคนหน่อยคนหน่อย
แล้วก็คนอีกหน่อยนะ โอเค มันกลายเป็นน้ำสีส้มแล้ว เหมือนน้ำส้มเลยอ่ะ
เออใช่ มันเหมือนน้ำส้มแต่มันกินไม่ได้เพราะว่ามันเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสีผสมอาหาร
สีผสมอาหารกินได้ แล้วก็เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเทใส่ลิง
อืม
เดี๋ยวดึก แล้วก็ใส่น้ำอีกอันนึงก่อน ใส่น้ำสีม่วงอ่ะ ใช่อันนี้หรือเปล่า อันนี้มันตกดิ งั้นอันนี้ ใช่ไหม โอเค
มันยังไม่พอต้องใส่อีกนะน้ำ
มันต้องใส่อีกเหรอ
ก็เติมน้ำลงไปอีกก็ได้
แล้วก็เติมลงบนน้ำลงไปอีก
นิดนึงนะนิดนึง
เติมน้ำลงไปอีกหน่อย
อีกอีกอีก
อีกเหรอ โอเค
เออ
ประมาณนี้
เอ้ยได้แล้ว
ทีนี้มันก็จะจมลงไปแล้ว แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวมันจะไปเติมน้ำที่ขวดสีม่วง ม่วงขวดสีส้มไปก่อน นี่ นี่คือกระถาง ไม่ใช่กระถางสิ
แก้ว
แก้วใช่แก้วแก้วพลาสติกใส่น้ำลงไปก่อน
น้ำ
สี
ต้องใส่น้ำเยอะหน่อยนะ
ใส่เยอะหน่อย
สีม่วงมันไม่ใช่อันนี้เนี่ยแต่กี้มุกเอาสีนี้ไม่ใช่เหรอ สีม่วงอยู่นี่นะ
อ๋ออันนี้สีน้ำเงิน
เดี๋ยวป้าหยดลงไปแทนแล้วกัน
หยดเหรอ
ได้เร็วหน่อย
หยดเลยหยดเลย โอเคแล้วก็คนแต่ว่าน้ำมันน่าจะยังไม่พอ ใส่เพิ่มอีกหน่อยละกัน มันเหมือนน้ำองุ่นมากกว่านะ แล้วก็ใส่ผักกาดลงไป ทีนี้
หมดแล้วพอแล้ว
ทีนี้ก็ เดี๋ยวจะรอ ไปไปหน่อย ทีนี้ก็เดี๋ยวจะรอ รอว่า ทีนี้ก็จะรอสักสองสามวันให้ผักกาดมันดูดซึมน้ำ เข้าไปในตัวทำให้มันกลายเป็นสีม่วงขึ้น ทำให้มันกลายเป็นสีของสีผสมอาหารขึ้นนะ งั้นเดี๋ยวมดจะจบคลิปแค่นี้ละกันนะเพราะว่า โทรศัพท์ของมดมัน แบบว่าก็โอเคอยู่แหละแต่ว่า ถ้าเกินห้านาทีมันจะนานขึ้นนิดนึงเวลาที่อัปโหลดวิดีโอ แต่ว่าอันนี้นี่แหละนี่คือ อันที่เราทำไว้เดี๋ยวสักสองสามวันเดี๋ยวมดจะมาลงคลิปให้นะเรื่องเกี่ยวกับอันนี้แหละดูซิว่ามันจะดูดหรือเปล่า
พอแล้วมูฟเดี๋ยวเลอะ
สมมุติฐาน สมมุติฐานหรือว่าคาดคะเนคำตอบของคือมันจะดูดขึ้นไป งั้นมาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอข้าวกำลัง